สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ วันนี้นะคะเริ่มต้นกันที่สสสและสถาบันยุวทัศน์ร่วมกับค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น ปล่อยเพลงอยากดูแลเธอร่วมรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชวนเยาวชนวัยรุ่นเลิกสูบบุหรี่ สร้างทัศนคติคนรุ่นใหม่ เริ่มต้นชีวิตที่ดีด้วยการไม่สูบบุหรี่ค่ะ นายนพดลอินตะ หัวหน้าสำนักนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลและสื่อสร้างสรรค์ สถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทยได้กล่าวว่า วิกฤตโควิด สิบเก้า ส่งผลทำให้การลงพื้นที่สร้างองค์ความรู้เรื่องการไม่สูบบุหรี่ในกลุ่มเด็กและเยาวชน ไม่สามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจทำให้เด็กและเยาวชนขาดการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์เรื่องผลกระทบจากการสูบบุหรี่อาจเพิ่มความเสี่ยงทำให้เด็กและเยาวชนเริ่มทดลองสูบบุหรี่ในช่วงปิดภาคเรียน สถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทยภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส ได้ร่วมกับค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น ในฐานะค่ายเพลงขวัญใจวัยรุ่น ซึ่งปัจจุบันมีเด็กและเยาวชนติดตามมากกว่า เจ็ดจุดห้า ล้านคน ผลิตผลงานเพลงอยากดูแลเธอขับร้องโดย นายธนพล ดัตถุยาวัฒน์หรือทนแฮะ พร้อมด้วยนายชินวัฒน์ฉลาดเจริญ หรือโจโฟน ศิลปินค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น เพื่อบอกเล่าเรื่องราวความรักของวัยรุ่น และชีวิตคู่ที่ดีของวัยรุ่นด้วยการไม่สูบบุหรี่ นายธนพล ดัตถุยาวัฒน์นักร้องได้กล่าวว่ารู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่มีโอกาสได้ร่วมสร้างทัศนคติที่ดีให้กับคนรุ่นใหม่ด้วยการไม่สูบบุหรี่ ควบคู่กับการสร้างรอยยิ้มผ่านบทเพลง อยากดูแลเธอ ซึ่งตนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบทเพลงนี้ มีความตั้งใจเป็นอย่างมากที่จะสื่อสารเนื้อหาที่ดีสู่สังคม เนื่องในโอกาสวันงดสูบบุหรี่โลก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ โดยมีความหวังว่าเพลงอยากดูแลเธอจะเป็นส่วนช่วยสำคัญที่ทำให้เยาวชนทุกคนไม่สูบบุหรี่ จึงอยากใช้โอกาสนี้ชวนคนรุ่นใหม่ทุกคนได้ร่วมกันเริ่มต้นมีความรักที่ดี รวมถึงมีสุขภาพที่ดี ด้วยการลดละเลิก หรือไม่ต้องลองสูบบุหรี่ เพื่อตัวเราและคนที่เรารัก และขอเป็นกำลังใจให้เยาวชนทุกคนที่คิดจะเลิกสูบบุหรี่ ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ค่ะ
ทำไมเนี่ยกำลังจะได้จูบเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห แม่พวกเราเนี่ย ถึงแม้หน้าตาเราจะไม่หล่อแต่เราไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่เนี่ย สาวๆคนไหนได้เป็นแฟนถือว่าโชคดีโชคดีจริงๆเลยพี่
ทน ไม่ใช่แค่เอาไว้แค่จีบสาวนะ การที่เราไม่กินเหล้าสูบบุหรี่ มันดีต่อสุขภาพของเราด้วย นะจ๊ะ
อือหือใช้ได้เลยนะครับพี่กินปากพี่ใช้ได้นะเนี่ยอือหือ
จริงด้วยไปข้างนอกกันดีกว่าไป
มันคงเป็นเวรเป็นกรรมเป็นเพราะผลบุญเก่าทำมาจึงทำให้เราสองคนวนเวียนมาพบกัน รู้ว่าเป็นเพราะพรหมลิขิตนั้นมันเพิ่งเริ่มทำงานถูกสั่งการจากบนสวรรค์ชั้นฟ้า ผู้เรื่องความรักที่เคยผ่านมาครั้งรักเท่ากับครั้งน้ำตาตั้งแต่เด็กโตมาก็เจอแต่ความผิดหวัง ได้แต่คอยฝันภาวนาว่าเธอจะคิดเหมือนกันคิดอย่างกับฉันที่คิดกับเธอนะคนดี ยุคนี้ผู้ชายไม่สูบบุหรี่กินเหล้าไม่เป็นนั้นก็ว่าโชคดีถ้าเธอชอบแบบนี้ต้องการแบบนี้เธอไม่ต้องมองไปไกลหยุดฟังฉันก่อน อยากเป็นคนที่อยู่ในใจเวลาไปไหนก็ไปด้วยกันอยู่ข้างกันทุกเทศกาลมีเธอกับฉันผ่านไปด้วยกันขอแค่เธอนั้นลองเปิดใจและโปรดไว้ใจให้ฉันดูแลขอสัญญาจะมีแค่แกจะรักแค่แกแบบนี้ตลอดไป ผู้เรื่องความรักที่เคยผ่านมาครั้งรักเท่ากับครั้งน้ำตาตั้งแต่เด็กโตมาก็เจอแต่ความผิดหวัง ได้แต่คอยฝันภาวนาว่าเธอจะคิดเหมือนกันคิดอย่างกับฉันที่คิดกับเธอนะคนดี ยุคนี้ผู้ชายไม่สูบบุหรี่กินเหล้าไม่เป็นนั้นเขาว่าโชคดีถ้าเธอชอบแบบนี้ต้องการแบบนี้เธอไม่ต้องมองไปไกลหยุดฟังฉันก่อน อยากเป็นคนที่อยู่ในใจเวลาไปไหนก็ไปด้วยกันอยู่ข้างกันทุกเทศกาลมีเธอกับฉันผ่านไปด้วยกันขอแค่เธอนั้นลองเปิดใจและโปรดไว้ใจให้ฉันดูแลขอสัญญาจะมีแค่แกจะรักแค่แกแบบนี้ตลอดไป ยุคนี้ผู้ชายไม่สูบบุหรี่กินเหล้าไม่เป็นนั้นเขาว่าโชคดี ถ้าเธอชอบแบบนี้ต้องการแบบนี้ เธอไม่ต้องมองไปไกลหยุดฟังฉันก่อน อยากเป็นคนที่อยู่ในใจเวลาไปไหนก็ไปด้วยกันอยู่ข้างกันทุกเทศกาลมีเธอกับฉันผ่านไปด้วยกันขอแค่เธอนั้นลองเปิดใจและโปรดไว้ใจให้ฉันดูแลขอสัญญาจะมีแค่แกจะรักแค่แก อยากเป็นคนที่อยู่ในใจเวลาไปไหนก็ไปด้วยกันอยู่ข้างกันทุกเทศกาลมีเธอกับฉันผ่านไปด้วยกันขอแค่เธอนั้นลองเปิดใจและโปรดไว้ใจให้ฉันดูแลขอสัญญาจะมีแค่แกจะรักแค่แกแบบนี้ตลอดไป ขอสัญญาจะมีแค่แกจะรักแค่แกแบบนี้ตลอดไป